ไปเยี่ยมไปส่งน้ำอันนี้น้ำพวกพวกอันเฮ็ดอันใดหน้าสวนผสมก็เห็นเขาเจ้าไปอันนี้
อืม ครับสวัสดีครับผมอ้ายห๋า เดชอุดมนะครับมื้อนี้มาเยี่ยมสวนแม่แม่หนูเนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่หนู
แม่หนูอยู่บ้านสุขสันต์ตำบลเมืองเด่นเฮานะครับอยู่ตรงข้ามกับ อ่า
สตาร์เทคหลังคาเหล็ก
อ่าสตาร์เทคหลังคาเหล็กนะครับมื้อนี้
ถนนเส้นไปอุบลเท่านี้ล่ะ
ครับ นี่ครับแม่หนูนะครับนี่ครับนี่ครับถ้าใครอยากมาซื้อต้นไม้เพิ่นกลับมาได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นขายนะครับนี่ตัวนี้เพิ่นเพาะเองขายเองได้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวจะให้แม่เพิ่นแนะนำนะครับ ว่ามันมีต้นไม้หยังมีต้นไม้หยังเนี่ยแม่
อันนี้อันนี้เพิ่นก็เอิ้นเงินเต็มบ้านเนาะในตระใน
โอ้ตัวนี้เงินเต็มบ้าน
ตระกูลอโกลิมาเอ่ออันอันเพิ่นก็เอิ้นแสงเงินแสงทอง
อืม โอ้ตัวนี้แสงเงินแสงทองนะแม่เนาะ
อ่าแสงเงินแสงทองรวยล้นฟ้า
โอ้รวยล้นฟ้า
อันนี้ก็อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นยกอีหยังนี่มันก็มีอยู่แต่แต่
นี่ได้แม่ โอ้ ครับตัวนี้เป็นยก
พวกส่วนมากพวกคนจีนคนหยังคือจะ
อ๋อครับนี่ได้แม่
อันนี้คีบประวาน
ชีประวานบ่ครับนี่
คีบคีบ
คีบคีบประวาน
คีบประวาน
อืม
อันนี้ก็วันสี่ทิศล่างเงินหมายมงคลทั้งนั้นแหละ
อ๋อสีทิศลางเงินอ๋อสีทิศลางเงินเนาะแม่เนาะ
สี่ทิศล่างเงิน นี่ขีดประวานมันเพิ่นออกเพิ่นออกดอกออกดอกออกหน่วยนี่
อืม เอาเป็นดอกน้ำบ่แม่นี่
แม่นเป็นดอกนำดอกเพิ่นเพิ่นออกจากดอกแล้วเพิ่นก็เป็นหน่วย
โอ้ โอ้เป็นดอกเป็นหน่วยน้ำได้ครับพี่น้องนี่อืม
จ้าจ้า ขีดประวาน
นี่ครับโอ้ต้นไม้เป็นหลาย
อันนี้ อันนี้ก็ กวักไว้โพ
กวักใบโพ
อืม
กวักใบโพก็นั่งกวักกันเดียวกันอยู่บ่แม่
กวักใบโพนางกวักก็สิว่าจังไดมันมันมีหลายกวักอะนะ
อืม
อันนี้เพิ่นเอิ้นเอิ้น กวักมรกตเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้กวักมรกตเนาะนี่เนาะอืม
กวักตัวนี้กวักมรกตนี่นี่เอาไว้เพิ่นเสียบเพิ่นก็เกิดมาบักหลายลูกไปหาต้น
ครับแม่ อืม
อาการเพิ่นเสีย
โอ้หลายอย่างแห่งพี่น้อง แม่เพิ่นซ้ำไว้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้แม่แม่ซ้ำเองบ่ได้ซื้อไผมาเนาะ ขยายขยายไปเรื่อยกันบ่ครับนี่
เริ่มแรกก็ซื้อต้นเพิ่นมาก็เอามาปลูกมาขยายเอาเองบัดนี้ปลูกมันมันออกลูกออกเต้าแล้วก็ขยายเอาบัดนี้
อ๋อ โอ้ขยายเอาเอง อืมมึงนะครับความสามารถแม่เรา
<laughs>
สุดๆยอดเลยครับมื้อนี้ผมมาเบิ่งต้นไม้ว่าสิไปแต่งสวนพอดีมาพ้อพอดีนะครับก็เลยขออนุญาตแม่เพิ่นถ่าย YouTube นิดนึง <laughs> เออ
เศรษฐี เรือนนอก
เออสิทธิเรียนเนาะ
จ้าเศรษฐีเรือนนอกม่อนกับอัน
อืม
อันผู้ดังอีหยังไปนั่นนะ
โอ้โหดา
ไปทางสุกะไอ ไอ เอียงกันละ ออมเงินออมทองเงินไหลมานะค่ะคุณทางคุณ
อืม ครับ
ออมเงินออมทอง
ตัวนี้คือเอิญน่ะ คือเอิญยังก็คือแม่นี่
อัน
ผมก็ลืมซื้อนะ
โอ้ยเนี่ยอันลิ้นมังกรลิ้นมังกร
เออเรียนมาก่อน
ลิ้นมังกร
ครับตัวนี้แม่เพิ่นซ้ำเองนะครับคุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นได้มาบ่กี่ต้นต้นหนึ่งสองต้นเพิ่นก็ค่อยขยายไปเรื่อยนะครับขยายไปเรื่อย
แม่ เริ่มแรกมันบ่มีเขาก็ขยายใบมันตัดใบเป็นท่อนเป็นท่อนเสียบ
อืมครับ อืม
เริ่มแรกเขาก็มีเดียวนี่ขยายนอเลยเลยเพราะว่ามันหลายแล้ว
อืม เออ
กวักมรกต
ตัวนี้กวกมรกตนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
นี่ออมเงินเงินไหลมาออมเงิน
นี่นี่บ่ครับออมเงินแม่
แมนเงินไหลมาออมเงิน
โอ้ตัวนี้ออมเงินได้พี่น้องเด้อผู้ใดจากใดก็มาเอาน้ำเพิ่นได้นะครับนี่ มันมีแต่กระถางแม่ออมเงินนี่อยู่นี่
ออมเงินม่วนเสียบไปบ้านเอามากไอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นออมทองน่ะนะออมทองเงินไหลมาออมทอง
โอ้อืม อืมใส่แม่นี่บ่ออมทอง
นั่นนั่นแม่นเรื่องเหลืองน่ะ
โอ้ตัวนี้ออมทองพี่น้องนี่ออมทอง
จ้ะ อันนี้ เศรษฐี เศรษฐี เศรษฐีหยังเนาะเศรษ เศรษฐีทองคำเพิ่นเอิ้นก็เบิ่งใน
อืมเสร็จ
YouTube เบิ่งในคลิปเขาเจ้าล่ะ
อ๋อเศรษฐีทองคำ
เศรษฐีทองคำอยู่ในตระกูลอโกลิมานั่นล่ะนี่
อืม
อันนี้ก็กวักโบราณ เพิ่นเอิ้นกวักกวักโบราณเฮา
อืม โอ้กบกลาเนาะ
โบราณ
อืมเดี๋ยวให้แม่พาเบิ่ง
อันนี้ก็งาม
นี่แม่ทั้งนี้เมียครับนี่ไปทางนี้ครับ
อันนี้ก็มีในตระกูลอันสาวน้อยป้าแป้งนั่นล่ะแม่เห็นมันงามแม่ก็มาปลูก
อ๋อเนี่ย โอ้ตระกูล
จ้ะตระกูลสาวน้อยป้าแป้ง
อืมตระกูลสาวหน่อยปลาแป้ง นี่ตัวนี้งามเลยอันนี้
ไป
นี่ครับ
อันมันมันเป็นบานหายากเด้เด้นี่มันบ่ค่อยมีเด้
อืม
มันบานโบราณอยู่ในตระกูลร้อยแปดน่ะนะนี่อยู่ในตระกูลนั่น
โอ้เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องครับยังสิบ่ย้อนเสียง
ไอไอ อีหยังก่อนล่ะวานไอแน่ อืม
อืม
เสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมน
โอ้
อ่ามันเป็นเป็นเป็นหายากเป็นเป็นบานหายาก
ครับ อืม อันนี้จันโกเมนแม่ว่า
จ้ะ
ครับ โอ้หลายอยู่ด้วยครับมานี่
เสน่ห์จันโกเมน
ถัดมานี่ก็ นี่เบิ่งตัวนี้ครับนี่ <laughs> ตัวนี้คืออะไรยังก็แม่นี่
อันนี้ก็เอิ้นไอ้ จะยังกับตระกูลผู้ดังเขานั่นล่ะ
เออผู้ด่างครับมีแต่ใบโอ้ยงามครับตัวนี้
แต่มัน มันทนใหญ่
งามผมว่างามครับแม่นี่งามครับนี่งามใบใหญ่แห้งงาม
ผู้ดัง
มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะพี่น้องเด้อเพราะว่ามันตอนนี้แดดกำลังเข้า
แดด แดดเนาะ
แม่แล้วมีหลายอย่างอยู่ครับ
จ้าสนใจก็มาเลือกเบิ่งเอามันมีแต่ไม้มงคลทั้งนั้นแหละคุณ
เอ อ ครับ
คุณขยายออกจากต้นใหญ่มาเห็นมาแม่ตัดอันนี้มันก็ต้นใหญ่นั่น
อื มครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็เป็นกันเองเนาะแม่เนาะคุยกันได้เนาะ
จ้าคุยกันได้
อืมถ้าผู้ใดสิมาครับ
เออคันไผจะเอาไปขายก็ลดให้พิเศษ
เออใครจะไปขายเพิ่นก็ลดให้ใครจะไปปลูกอยู่บ้านเพิ่นก็ลดให้คือกัน
<laughs> ก็ลดให้คือกันกันว่าหลายต้น
ครับอืม
นี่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 แบบแม่พ่อได้แขนนี่แบบแบบที่เพิ่นเป็นมือเป็นห่วงลงมานี่
โอ้นี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
อ๋อ
นางกวักกวักเนี่ยน่ะที่เพิ่นมือได้หลายน่ะนะกวนอิมกวักกวนอิมมีหยังนั่นที่เพิ่นมือได้หลายนั่น
อ่า ครับ อืม มันเป็นสวนข้างบ้านของแม่นะครับเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นก็เลยเฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยหลายบัดนี้
เออเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้หลาย
ครับ มันหลายแต่เพิ่นก็ สิขายนำอยู่เด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับเบิ่งแล้วเบิ่งคลิปนี้อยากได้ ก็มาซื้อกับแม่ได้แม่น้อยเนาะเนาะแม่เนาะ
เมนูเมนู
โอ้แม่หนูแม่หนูเด้อครับผมบอกผิดโทษได้หลายครับ แม่หนูนะครับ
อยู่นี่นะยุคทางอันยุคค่ะไอ้ตรงข้ามกับสตาร์เทคสาขาเดชอุดมนี่ทางไปอุบลนี่ทางไปวลินทร์นี่
ครับ อ่า อืม
ก่อนสิฮอดประมง
เออ
จากออกจากเดชมาก่อนสิฮอดบ้านประมง
ครับนี่แหละครับ ก่อนจะหอดมะม่วงเนาะแม่เนาะแม่หนูเนาะ
จ้า จ้า
นี่เด้อครับนี่ละแม่หนูครับเบื้องหน้ากันนะจะมาหาเพิ่นก็ได้ครับนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับมาซื้อกับเพื่อนได้
อันอันนี้เพิ่นก็เอิ้นหยังก็ผู้คนก็เอิ้นผู้คนก็เอิ้นหน้ากวักผู้คนก็เอิ้นหน้าวัวเนาะนี่นี่เพิ่นกำลังออกดอืกเห็นบ่นี่กำลังออกดอกเป็นแซวๆอยู่นี่กำลังเพิ่นบ่ได้ผลขึ้นมา
อืม อ ม อืม
คือเฮาเอิ้นโบราณเนี่ยเป็นนางกวักส่วนมากเดี๋ยวเขาสิมีพันธุ์ต้นใหญ่ๆนำดอกแบบนี้
อืม
เขาเอิ้นหลายแบบเนาะ
โอ้ ครับ อืม
นี่แหละเสน่ห์จันทร์เพิ่นออกลูกแล้วเอามาแบ่ง
ครับ ถึงสวนจะบ่ใหญ่แต่ว่าแม่จัด เป็นตะเบิงผมว่า
ยังจัดจัดบ่ทันแล้วอยู่เลยนี่
<laughs> เป็นตะหากดีผมว่า
ช่วงนั้นแม่ร้องฝน
เอ
บันร้องฝนแล้วบันจะเพราะว่าเสียวออกข้างนอกกับ
อ ครับ
ข้าป่วยยกกระถางรกฝนนี่แหละเจ็บแอว
ครับผม อ่าสุดท้ายนี้ก็จะให้แม่ มีหยังฝากพี่น้องเขาอยู่บ่ครับ
กะบ่มีหยังดอกกะแบบว่าถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปประดับบ้านก็เชิญมาแวะมาส้มเบิ่งเอา
อืม
แล้วก็ผู้ใดอยากเอาไปขายกับมาส้มเบิ่งคือกันนั่นล่ะมาเลือกเอา
อืม ราคาก็คุยกันได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
พอแม่แล้วพอเองแล้ว
อัน อันนี้
คุยกันได้ครับมีเงินเท่าไหร่ก็บอกเพิ่นได้
ที่ขายทั้งผิดที่ขายทั้งนี้
<laughs> อืมเดี๋ยว
นี่เด้แม่ซื้อน้ำเพิ่นมาเพิ่นซื้อน้ำ นั่นละมาบ่แม่บ่ได้ปลูก
อืมโอ้แม่จะมาซ้ำไว้มันปะอืมมาซ้ำไว้ก่อนที่ปลูกเนาะ
เออแม่เลยเอาซ้ำไว้ซะก่อน ซ้ำไว้ก่อน ได้อีหยังล่ะก็ปลูกไปสละ เพิ่นบ่
ตัวนี้เขาเอิ้น
เพิ่นเอิ้น บันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์บานตีนตะขาบเพิ่นเอิ้นหลายอย่าง
อ๋อ โอ้เอิ้นหลายอย่างเนาะ
เอิ้นหลายอย่างมันเป็นยานำ
ครับ
อันนี้ก็อันนั้นละ
อืม
บ้านโบราณเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
มากก็เฮ็ดไปสิติ
อืมเฮ็ดด้วยความชอบเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดด้วยความชอบอันกระเบิ่งเฮ็ดบ่เป็นดอกเขาปลูกจังได๋กระเบิ่งวิพอดีมันมีใน YouTube ตัวละเนาะเขาสอน
เออ ครับ อืมครับครับอืม
อันนี้ว่านนั่นๆบ่ค่อยมีเด้อ ว่านเสน่หาว่านมหาเสน่ห์บ่ค่อยมีเด้
โอ้
ว่านโบราณ
โอ้หวานมหาเสน่ห์
นี่ไผมีแม่นแม่นแม่นในเมตด้านเมตตามหานิยม
มันเป็น โอ้มันเป็นหวานมงคลเนาะแม่เนาะ
ว่านมงคล
เอาไปไว้หวานดีเนาะแม่เนาะนี่เนาะอืม
แม่น อันนี้ก็ขายกระถางละร้อย
ครับ
นี่มันเขาออกลูกออกเต่าเต็มถีบอยู่กำลังอืม
อืม
อืม
กระถางละร้อยพี่น้องกระถางใหญ่เติบนะครับกระถางใหญ่เติบ
อืม
นี่ครับแม่เราขายบ่แพง
แต่ไปห่านขาเขาสูนบ่ได้แล้วราคาดิ
แม่ ครับ เงินบ่พอร้อยก็ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออคันเออคันแมน
อ่า
นี่
สุดท้ายนี่ก็
เอาใบเสียบ <laughs> เอาการเสียบ
เอ่ อ โอ้ตัวนี้แม่อาการเขียวเนาะแม่เนาะอ
แบบงามเลย <laughs> มันเกิดขึ้นมา
ื ม ครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่ครับมื้อนี้ครับครับ
จ้าจ้า จ้า
อ่ามื้อนี้ก็ ก็จะ ให้ละให้แม่ล่าเนาะมื้อนี้เนาะ ครับแม่หนูก็นะครับฝากเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้นะครับก็มาอุดหนุนแม่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้ามาอุดหนุนได้
ครับ
ราคาก็มาคุยกันได้
อืมครับผมครับมื้อนี้ก็สิ ให้แม่ลาไปก่อนนะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับพี่น้องครับครับผม
นั่นดิแม่เอาใบเอาใบซ้ำนะเดี๋ยว
อืม
แม่เอาใบซ้ำ เอาใบซ้ำแล้วเพิ่นเกิดขึ้นมา
โอ้ครับ
แม่ตัดไปทอนไปทอนน่ะเพิ่นเกิดขึ้นมามาเป็นมาเป็นกอได้บัด
อืม ครับผม